มานั่งหลบ แดดอยู่ใต้ต้นมะขามนะครับ ก็มีวัวน้อยตัวนี้นะครับตามมา ไม่หนีไปไหนเลย <laughs> มานั่งหมอบอยู่หลบแดดอยู่ด้วย ผมก็มานั่งซุ่มดูวัวอยู่เนี่ยแหละวัว3ตัวอยู่ไกลๆนู่นนะครับ ส่วนวัวฝูงอื่นเขาก็ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาโซนบน แต่วัวของผมวัวแดง3ตัวอยู่ตรง ต้นไม้ใหญ่นู่นนะครับ ก็นั่งหลบแดดซุ่มวัว ดูเจ้าวัวแต่ตัวเนี้ยมา <laughs> อยู่กับผมไม่ไปไหนเลย ลูกวัวน้อยตัวนี้
เอาอย่างนี้นะ
อุ้ยหน้าบานเบ้อเร่อเลย
มาเล่นเขาวงกตใน
แล้ววันนี้เป็นวันเสาร์เด็ก เด็กแฝดทั้งสองกับน้องแคก็เพื่อนร่วมห้องก็มาเรียนรู้กันที่นาอีกแล้วนะครับ
ได้ใครจะเป็นอ่ะฉันไม่เป็น
ไปเล่นกันที่ไหนลูก
ฉันก็ไม่เป็น แล้วเราก็จะไปเขาวงกตเฉยๆแล้วขึ้นมาเล่นวันนี้เขาวงกต
หาแคทไปเล่นกันที่ไหน เล่นเขาวงกตกัน เนี่ยแหละครับ สถานที่ให้เด็กเล่นผจญภัยมีเยอะแล้ว แต่ก็แอบแฝงไปด้วยอันตรายนะครับซึ่งเราต้องควรระวังอยู่เพราะตรงนี้เป็นริมบึงด้วย บึงใหญ่ เด็กถ้าอยู่ในสายตาผู้ใหญ่ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่อยู่ในสายตาผู้ใหญ่ก็ หล่นลงไปก็วันนี้หมามาหน้า3ตัวเลยนะครับหมาแต่เป็นหมาของคนอื่นเขา ของแม่ของฝาแฝดคู่นี้ ว่าไงทำไมไม่ไปหาหมูล่ะ
พ่อคะมาโผล่อีกทางหนึ่งแล้ว
ประตูมิติเหรอ
ได้ เอาวงกตนั่นแหละ
เขาวงกตหรือว่าป่าลับแล
ป่าลับแลออกไม่ได้ ออกไม่ได้
อย่าไปเล่นใกล้บ่อน้ำนักนะเดี๋ยวมันลื่นถลายลงไปนี่ จมมันหายไปเลยนะ ลงไปไม่ช่วยไม่ทันนะ วันนี้แดดก็เปรี้ยง เปรี้ยงแต่ไม่เปรี้ยงเท่าเหมือนวันก่อนๆนะครับ สายลมก็มีมาเรื่อย
ซอมบี้กับ
ๆว่าผมโผล่มาแล้วแต่ ไอ้ก้อนแก้วหายไปไหนเนาะไอ้ตัวเล็ก อ๋ออยู่ข้างหลัง
ต้องกดยันเดียวก็
เกาะแม่มันกินกลุ่มกับแม่มันอยู่
แล้วต้องทำไงอ่ะ
วันเสาร์ก็มารวมตัวกันที่นาเนี่ยครับเป็นที่คึกครื้น
ไปตอนกลางคืนใช่ไหม ต้องสร้างบ้านที่เดียวกันดิ
อันนี้วัวของใครเนี่ยตัวเนี้ยลูกวัวน้อยเนี่ย
ว่าของตาเซียน
อ๋อวัวของลุงเชียน
ตาเซียนตาท็อป ว่าของ
วัวเขาขึ้นมาเร็ววันนี้
เราจะสร้างบ้าน ตรงนี้ไหม
อันนี้ก็อันนี้ครับ
บ้านเธออยู่ตรงนี้นะกับเพื่อนฉันน่ะ
มีที่หลบแดด บางๆก็พอ
ได้นะ
กันแดดได้อยู่นิดหน่อย
ตอนกลางคืนใช่ไหม ถ้าตอนกลางคืนฉันจะบอกเธอ ฉันต้องไปอยู่ก่อนแต่ถ้าฉันลืมอ่ะเธอก็ต้องบอกทำไมเขาไม่ไปอยู่บ้านมึงนะ ถ้าฉันลืมแล้วเธอบอกฉัน
เริ่มเคลื่อนไหวเลยนะครับ ไปไหนล่ะจะไปแล้วเหรอ <laughs> คันเวลาเขาคันเขาก็จะเอา
บ้านซอมบี้
ตัวเขาถูกับกิ่งมะขามเนี่ยแหละครับ
ต้องมีห้ามอยู่ไปคนนะ อ่ะเธอเดี๋ยวฉันจะไปตั้ง
<laughs> นี่เริ่มถูอีกแล้ว
ข้างนอกเธอไปหาของกินเลย เฮ้ย ที่ฉันกินเลย
บรรยากาศก็ ดำเนินไป ในทุกๆวันในทุกๆสิ่งก็คือ แต่ก็ บรรยากาศบางช่วงบางตอนก็เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ไป แล้วครับบัวน้อย หลังจากเขามานั่งจ้องอยู่เป็นเวลา รวมๆ20 นาทีได้ แป๊บเดียว5 นาทีแล้ว
อยากโดนแขนดินนะ
ว่าไงมาน้อยใช่ เห็นหมาน้อยแล้วก็นึกถึงเจ้าโชคนะถ้าเจ้าโชคยังอยู่ก็ดี
ก็คือ ทางก็จะมืดหมดเลยค่ะ
เดอะโคบิน
ทางนี้ก็คือ
ผ่านมาหลายตัวแล้วครับ นี้เมฆปลอดโปร่งไม่หนาแน่นเท่าไหร่ ก็ต้องจบ คลิปนี้ก่อนนะครับประมาณ5 นาทีฝ่า
แต่ว่าแฟนคลับของซอมบี้จะเป็นเนื้ออาหารแบบ
กามาเกาะ
อะไรอ่ะ
อยู่ที่นาก็ดีนึกอยากจะนอนตรงไหนก็นอนนอนสบาย เล่นกันสนุกสนาน
ฉันสร้างขอบไว้แล้ว ได้ไหม ฉันขึ้นที่สร้างขอบเว้ยเว้ยเว้ย
วัวก็ กินหญ้าคืบคลานมาใกล้แล้วนะครับอยู่ใน สายตาหมดทั้ง3ตัวแล้วจะก้อนเงินก้อนทองก้อนแก้ว วัวฝูงล่างก็ขึ้นมากิน พร้อมที่จะเบนหน้าเดินลงกับนาข้างล่างเหมือนเดิมครับ หวังว่าเจ้า3ตัวของเราคงจะไม่ตามเข้าไป งั้นก็ต้องขยับไปกันไม่ให้มันตามเข้าไป เพราะข้างล่างคือป่าอ้อยรออยู่ครับ วัวของเรารู้จักป่าอ้อยแล้วมันเข้าไปกินอ้อยเขา เขาจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเอาได้ครับ
บังอาจบุกรุกที่ของข้าเดี๋ยวแก เหมือนกันอะไร ปวดอึแล้วอะ ทำไมเพื่อนต้องปวดของกันด้วย
รู้แล้วได้ยินแล้ว ที่นี่ไม่มีคุณครูให้ลาไปห้องน้ำอุจจาระและปัสสาวะนะ ใครตรงไหนก็ตามสบายเลยแล้วแต่ปุ๊
ปวดขี้
ก็แล้วแต่ปุ๊ <laughs> ตรงไหน
ที่ไหนได้บ้าง ฮะ
เดี๋ยวรอถาม ไปถามแม่แฝดเดี๋ยวไปปรึกษาแม่แฝดไป พ่อก็
ไม่เอา
ให้แฝดพาไปถามแม่
ปวดไหม ปวดนะ
เดี๋ยวรอแม่ก่อนได้ไหม เดี๋ยวขี่รถพาไปบ้าน
ไม่มันปวดตอนนี้
นู่น
นี่ใส่
พอแนะนำ ตรงนู้นอะริมบึง
มึงเลยเหรอ
<laughs> นู่นไง แต่อย่าชิดมากนะตกคลองตุ้ม
ไปเลย ไปเถอะ ไม่ไหวแล้ว ปวดเช่
<laughs>
ปวดเช่เว้ย
ไม่แปลกหรอกคน
ไปถามแม่ก่อน
เพราะถ้าเรากินเยอะเราก็ต้องปวดเป็นธรรมดา
ถามแม่ ปวดขี้ก็ไปเลย
<laughs> เด็กปวดอุจจาระกันทั้ง3คนเลย
ไม่หรอกให้ไปทางไหน เห็นแล้วทางเห็นทางก็ไม่เห็นเลย หรอกให้ไปทางไหน
แคทเอาน้ำตักไปด้วยดิ หากระป๋องตักน้ำไปด้วย นี่ก็จะเป็นคลิปยาวเลยนะครับ เมื่อคงจะจบคลิปที่ตรง บริเวณนี้นะครับ